7มิถุนายน วันสหกรณ์นักเรียน
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีทรงตามรอยพระยุคลบาท ได้มีรับสั่งกับอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์เมื่อวันที่ 7 มิถุนายน พุทธศักราช 2534 ให้มีการจัดการเรียนรู้วิชาสหกรณ์ในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนดั่งพระราชดำรัส ใจความตอนหนึ่งว่า ก็ตั้งใจให้เป็นการฝึกนักเรียนให้มีความรู้ มีความเคยชินกับระบอบการทำงานร่วมกันตามแบบสหกรณ์ ฝึกตั้งแต่เล็กๆได้ชินไป ต่อมาถ้าเป็นชาวบ้าน เป็นราษฎรเต็มที่แล้ว ก็จะได้เข้าใจหลักการและเข้าร่วมเป็นสมาชิกสหกรณ์ใหญ่ต่อไปได้
โรงเรียนบ้านทุ่งรักชัยพัฒน์ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 6 ตำบลแม่นางขาว อำเภอคุระบุรี จังหวัดพังงา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงา โรงเรียนบ้านทุ่งรักชัยพัฒน์ ซึ่งประสบความสำเร็จในการดำเนินกิจกรรมสหกรณ์นักเรียน นักเรียนจะได้เรียนรู้ทั้งในห้องเรียนและการปฏิบัติจริง มีการแบ่งหน้าที่รับผิดชอบตามแนวทางของสหกรณ์ เหมือนการจำลองภาพการดำเนินงานของสหกรณ์จริง เด็กนักเรียนจะได้รับการปลูกฝังและพัฒนาทักษะและลักษณะนิสัยของการพึ่งตนเอง การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน รู้จักเสียสละเพื่อส่วนรวม การทำงานร่วมกันอย่างมีระบบและแบบแผน การจดบันทึก การจัดทำบัญชี การประชุมคณะกรรมการสหกรณ์นักเรียน ส่งเสริมการใช้หลักประชาธิปไตย ซึ่งจัดให้มีกิจกรรมให้เด็กนักเรียน 4 กิจกรรมหลัก ประกอบด้วย 1. การเรียนรู้เรื่องการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย 2. กิจกรรมส่งเสริมการเกษตรและอาชีพ เป็นแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายให้นักเรียนได้ฝึกทักษะการประกอบอาชีพ จะนำผลผลิตมาขายผ่านสหกรณ์ร้านค้าโรงเรียน 3. กิจกรรมร้านค้าสหกรณ์ รับซื้อผลผลิตการเกษตรจากแปลงเกษตรของโรงเรียน รวมทั้งผลิตภัณฑ์ต่างๆที่นักเรียนร่วมกันทำ เช่นไข่ไก่ ผักปลอดสารพิษ อาหารแปรรูปเพื่อป้องกันอาหารกลางวันให้นักเรียนได้รับประทานอาหารครบ 5 หมู่ ตามหลักโภชนาการส่วนที่เหลือจากการทำอาหารกลางวัน ก็จะจำหน่ายให้กับผู้ปกครองและคนในชุมชน ทำให้มีรายได้เข้ามา เพื่อเป็นสวัสดิการของนักเรียน
4 กิจกรรมออมทรัพย์ เป็นการสร้างวินัยทางการเงินให้แก่เด็กนักเรียนรู้จักการวางแผนการใช้จ่าย นักเรียนทุกคนเข้าร่วมกิจกรรมแผนการใช้จ่าย นักเรียนทุกคนเข้าร่วมกิจกรรมการออมก่อนจ่าย สามารถเอาไปช่วยเหลือหรือแบ่งเบาภาระครอบครัว
พวกเราไปถามคุณครูกันไหมว่ากิจกรรมสหกรณ์มีอะไรบ้าง
ครับสำหรับกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนโรงเรียนบ้านทุ่งรักชัยพัฒน์ของเรามีทั้งหมด 4 กิจกรรม กิจกรรมที่ 1 คือกิจกรรมการผลิต กิจกรรมการผลิตของโรงเรียนเรามีด้วยกันหลายฐานการเรียนรู้ ฐานที่ 1 ได้แก่ฐานปลาดุก แล้วก็ฐานไก่ไข่ ฐานพืชสวนผสมผสาน แล้วก็ฐานเห็ด ฐานผักปลอดสารพิษ แล้วก็ฐานขยะเป็นทองครับ กิจกรรมที่ 2 กิจกรรมร้านค้า กิจกรรมร้านค้าของเราดำเนินการกิจกรรมดังนี้ รับสินค้าจากฐานการผลิตต่างๆ มาลงบันทึก แล้วก็จำหน่ายให้กับโครงการอาหารกลางวัน ถ้าเหลือจากโครงการอาหารกลางวันเราก็จำหน่ายให้กับผู้ปกครอง กิจกรรมที่ 3 ได้แก่กิจกรรมการออม กิจกรรมการออมของเราดำเนินกิจกรรมในชั้นเรียนในทุกๆเช้า มีตัวแทนแต่ละห้อง รับ เงินฝากเก็บเงินฝากจากเพื่อนสมาชิก แล้วก็ลงบันทึกในบัญชี แล้วก็ส่งเงินให้กับครูที่รับผิดชอบ ส่วนกิจกรรม
คุณครูคุยกับนักเรียน
สุดท้าย
คุณครูคุยกับนักเรียน
<laughs> ส่วนกิจกรรมสุดท้ายได้แก่กิจกรรมสวัสดิการและบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เรา ประชุมสมาชิกแล้วก็ออกบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ให้กับ หมู่บ้านวัดแล้วก็มัสยิด สุดท้ายเราก็ ร่วม สรุปกำไรสุทธิพร้อมทั้งจ่ายปันผลและก็เฉลี่ยคืนให้กับสมาชิกเมื่อสิ้นปีการศึกษาครับ
จะเห็นได้ว่าการจัดกิจกรรมสหกรณ์นักเรียน เปิดโอกาสให้นักเรียนได้ปฏิบัติงานฝึกปฏิบัติงานร่วมกัน เป็นการสร้างความคุ้นเคย สร้างความสามัคคี ได้รู้จักการช่วยเหลือตนเองและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ซึ่งถือเป็นอุดมการณ์ของขบวนการสหกรณ์ อีกทั้งยังเปิดโอกาสให้ผู้ปกครอง ชุมชนและทุกภาคส่วนได้เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรม อันเป็นการสร้างทัศนคติที่ดีให้กับนักเรียน เป็นการวางรากฐานอย่างมั่นคงให้กับชุมชนและประเทศชาติต่อไป
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางแสงเดือนวรรณรัตน์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งรักชัยพัฒน์นะคะ เรื่องของการจัดกิจกรรมสหกรณ์นักเรียน ในโรงเรียนบ้านทุ่งรักชัยพัฒน์การจัดกิจกรรมต่างๆ คุณครูและนักเรียนได้นำเสนอไปส่วนหนึ่งแล้ว ในส่วนของผู้อำนวยการเองจะได้สรุปในเรื่องของ ประโยชน์ที่นักเรียนได้รับนะคะ นักเรียนได้รับประโยชน์จากการจัดกิจกรรมสหกรณ์ในเรื่องของการ ได้รับทักษะชีวิตในเรื่องของความซื่อสัตย์ ความรักความสามัคคีความอดทน ความรักในอาชีพความรักในงานนั่นคือสิ่งที่เด็กได้มาส่วนหนึ่งและก็ไปตอบโจทย์ของคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในหลักสูตรทั้ง8ข้อ ไม่ว่าจะในเรื่องของการใฝ่เรียนรู้ไม่ว่าจะเรื่องของความมีวินัยไม่ว่าจะเรื่องของการอยู่อย่างพอเพียงไม่ว่าจะเรื่องของการออมซึ่งสิ่งเหล่านี้ จะเป็นอาวุธติดไปกับเด็กซึ่งได้จากการจัดกิจกรรมสหกรณ์ส่วนในเรื่องของโรงเรียนได้ในเรื่องของการพัฒนาหลักสูตรการบูรณาการหลักสูตรให้สอดคล้องกับการนำไปใช้กับเด็กได้มากยิ่งขึ้นซึ่งโรงเรียนจัดในหลักสูตรในเรื่องของการ ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ในวิชาเพิ่มเติมก็เรื่องของสืบสานงานในโครงการพระราชดำรินี่คือในส่วนของโรงเรียน ได้พัฒนาเรื่องของหลักสูตรเพื่อบูรณาการกับกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนส่วนในเรื่องของชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม สร้าง ความรักความสามัคคีระหว่างโรงเรียนระหว่างนักเรียนระหว่างบ้านโรงเรียนซึ่งทำให้เกิด การพัฒนาที่ยั่งยืนมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเรื่องอาหารการกินไม่ว่าจะเรื่องของอาหารที่ปลอดภัยก็สามารถที่จะนำความรู้เหล่านี้ไปใช้ไปต่อยอดได้ ซึ่งโรงเรียนบ้านทุ่งรักชัยพัฒน์ก็ต้องขอบพระคุณหลายหน่วยงานที่มาให้ความรู้โดยเฉพาะ สำนักงานสหกรณ์ศูนย์ถ่ายทอดสหกรณ์ที่ ได้สร้างความตระหนักเรื่องของกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนต้องขอขอบพระคุณค่ะ